Thailian Forklift สวัสดีครับ รายการแนะนำสินค้า วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรถยกเครื่องยนต์ HELI H3 Series Internal Combustion Counterbalance Forklift Truck CPCD 25 แบรนด์ Heli ผู้นำรถยกอันดับหนึ่งของจีน หากคุณกำลังมองหารถยกเครื่องยนต์ที่มีความทนทาน แข็งแรง พร้อมออปชั่นมากมาย ที่จะช่วยทำให้การเคลื่อนย้ายสินค้าในโรงงานของคุณ เกิดความคล่องตัว และได้ประสิทธิภาพ ถูกใจและคุ้มค่ากับหน้างานนั้น วันนี้ทางเรา Thailian Forklift นำมาเสิร์ฟให้ถึงที่ ด้วยรถยกคุณภาพสูงและมีหลากหลายขนาด หลากหลายออปชั่นให้คุณได้นำไปใช้งาน ตั้งแต่สินค้าขนาดเล็กหรือใหญ่ น้ำหนักมากมหาศาลแค่ไหน ความสูงในการจัดเก็บที่เลือกได้ และเราสามารถติดตั้งให้ได้ทันทีก่อนทำการส่งมอบ HELI H3 Series CPCD จริงๆแล้วรุ่นนี้มีหลายขนาดนะครับ ซึ่งออปชันในการติดตั้งแต่ละขนาดก็จะแตกต่างกันออกไป โดยวันนี้เราจะขอยกตัวอย่างรถยกเครื่องยนต์ CPCD 25 รถยกเครื่องยนต์ดีเซลอันทรงพลัง ด้วยความสามารถในการรับน้ำหนักสินค้าได้สูงสุดถึง 2,500 กิโลกรัม ความสูงที่ยกได้ 3,000 มิลลิเมตร ความยาวงาในการติดตั้ง 1,070 มิลลิเมตร ความยาวของตัวรถพร้อมงาที่ติดตั้ง 3,708 มิลลิเมตร ความกว้างของตัวรถ 1,150 มิลลิเมตร น้ำหนักของรถยก 3,880 กิโลกรัม โดยอุปกรณ์สามารถเพิ่มหรือลดตามมาตรฐานของผู้ผลิตได้นะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่แต่ละขนาดด้วยครับ และที่สำคัญ ผู้ผลิตได้มีการอัปเกรดเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการออกแบบ มาติดตั้งบนรถยกคันนี้ด้วยครับ มีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ การสั่นสะเทือนลดลง ลดเสียงรบกวน การเชื่อมต่อเบาะและห้องโดยสารของคนขับ มีระบบการสั่นสะเทือนทั้งหมด มีการดูดซับแรงสั่นสะเทือนของการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดเสียงรบกวนรอบข้าง จากการใช้งานไฮดรอลิก ด้วยระบบการออกแบบเก็บไว้ภายในโครงสร้างของตัวรถยก อุปกรณ์ลดแรงสั่นสะเทือนต่ำ ติดตั้งภายในระบบยก เพื่อช่วยลดแรงกระแทก และการสั่นสะเทือนของเสารถยก ลดเสียงรบกวนจากการชนที่เกิดจากการสินค้าตกลงพื้น พื้นที่การทำงานเพิ่มขึ้น พื้นที่รอบเท้าเพิ่มขึ้น ผ่านชุดบังคับเลี้ยวและระบบกันสั่นสะเทือน พื้นที่การทำงานถูกขยาย โดยเพิ่มความสูงของหลังคา และใช้รูปทรงโค้งขนาดใหญ่ของขาหน้า เบาะนั่งกึ่งกันสั่นสะเทือน พวงมาลัยที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กลง การเปลี่ยนทิศทางด้วยไฮดรอลิกไฟฟ้าและสวิตช์รวมจอยสติ๊กคู่ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มุมมองของผู้ปฏิบัติงานได้รับการปรับปรุง มุมมองด้านหน้าได้รับการปรับปรุงด้วยการประกอบเสาตั้งมุมกว้าง และลดขนาดของแผงหน้าปัด มุมมองด้านหลังได้รับการปรับปรุง ด้วยการออกแบบก้อนถ่วงให้เหมาะสมกับตัวรถยกที่สุด ปรับปรุงประสิทธิภาพในการทำงาน รัศมีวงเลี้ยวเล็กทำให้การบังคับเลี้ยวคล่องตัวและง่ายดาย ระบบการยกสินค้ามีความเร็วในการยกที่รวดเร็ว อุปกรณ์ที่ติดตั้งมีคุณภาพและประสิทธิภาพสูง ประสิทธิภาพในการทำงานสูง ช่วยทำให้มั่นใจได้ว่า รถยกสามารถตอบสนองความต้องการสำหรับสภาพการทำงานที่ซับซ้อนหลากหลายประเภท ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะอยู่ในคลังสินค้า ด็อกโหลดสินค้า หรือลานโหลดสินค้า ความสามารถในการบรรทุกเพิ่มขึ้น ปรับปรุงการทรงตัวเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ อุปกรณ์แยกการไหลของอากาศร้อน ท่อระบายความร้อนที่เหมาะสม และหม้อน้ำชนิดครีบแผ่นอลูมิเนียม ช่วยเพิ่มความสามารถในการระบายความร้อน และมั่นใจในการทำงานของเครื่องยนต์ ฝาปิดเติมน้ำมัน และโครงสร้างช่องเติมน้ำมันที่เหมาะสมที่สุดทำให้มั่นใจในความปลอดภัยของการบรรทุกรถยก ระบบบังคับเลี้ยวแบบตรวจจับ ที่มั่นคงที่เพิ่มความเร็วในการยกและลดอุณหภูมิของน้ำมันไฮดรอลิก การออกแบบชิ้นส่วนที่สำคัญที่เหมาะสมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเสาของตัวรถยก หลังคา และแกนบังคับเลี้ยว ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือให้กับรถยก การเปลี่ยนตำแหน่งของศูนย์แรงโน้มถ่วงของรถยกทั้งหมด ช่วยเพิ่มความสามารถในการบรรทุก สร้างความมั่นคงและความปลอดภัยให้กับการใช้งาน เพิ่มมุมเปิดฝาครอบกระโปรงครอบเครื่องยนต์ พื้นที่ภายในที่กว้างขึ้น ทำให้สะดวกสำหรับการบำรุงรักษารถยก มุมเปิดฝากระโปรงที่เพิ่มขึ้น ช่วยให้การบำรุงรักษาที่รวดเร็วและสะดวกสบาย เฮลิรุ่น CPCD นั้น ผู้ผลิตได้มีอุปกรณ์เสริมต่างๆมากมาย ที่สามารถติดตั้งให้เหมาะสมกับหน้างานมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นขนาดของการรับน้ำหนักสินค้าที่เพิ่มขึ้น ความสูงของเสาที่ต้องการวางสินค้าให้ได้สูงขึ้น ความยาวของงาที่ต้องการมากขึ้นให้เหมาะสมกับความยาวของสินค้าที่มีความยาวมากๆ ต้นกำลังของรถยก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล หรือเครื่องเบนซินติดแก๊ส LPG พร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยและเป็นที่นิยม ถูกนำมาติดตั้งบนรถยกคันนี้ ด้วยการการันตีความแข็งแรง ทนทาน และคุณภาพของสินค้าจากผู้ผลิต โดยสินค้ามีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องโดยผู้ผลิต และเรามั่นใจได้ว่า หากรถยกคันนี้อยู่หน้างานของคุณ จะช่วยทำให้การเคลื่อนย้ายสินค้าของคุณ ไม่ใช่เรื่องยากและเป็นปัญหาอีกต่อไป กลุ่มบริษัทไทยเหรียญเรามีประสบการณ์ในการดูแลเครื่องจักรรถยกในวงการอุตสาหกรรมมามากกว่า 30 ปี เรามีสาขาบริการกระจายอยู่ทั่วประเทศ 13 สาขา มีพนักงานและช่างผู้เชี่ยวชาญมากกว่า 450 คน รถบริการงานสวิตมากกว่า 89 คัน พร้อมงานบริการที่รวดเร็ว อะไหล่ที่ครบครัน ด้วยคุณภาพการบริการที่เป็นที่ไว้วางใจของลูกค้าตลอดมา พวกเรากลุ่มบริษัทไทยเหรียญกำหนดให้ความพึงพอใจของลูกค้าเป็นความสำคัญอันดับที่ 1 โดยการสร้างความไว้วางใจให้กับลูกค้า ด้วยปรัชญาในการดำเนินธุรกิจ ความปลอดภัย ความชำนาญ ความใส่ใจ ความรวดเร็ว ความไว้วางใจ และนวัตกรรม สนใจสินค้า ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากทดลองใช้สัมผัสกับผลิตภัณฑ์ของจริง ติดต่อเราได้ที่ บริษัทไทยเหรียญฟอร์คลิฟต์จำกัด โทร 02-747-3999